ท่านรับประทานไข่ต้มวันละสองฟอง แล้วก็กาแฟดำหนึ่งถ้วย ขอหยิบยกประเด็นนี้มาพูดให้ทุกคนฟังแล้วกันว่า ข้อที่หนึ่งครับไข่ต้มสองฟอง ประกอบไปด้วยโปรตีนเนี่ยฟองละประมาณเจ็ดกรัมสองฟองก็คือสิบสี่กรัม การกินโปรตีนสูงขนาดนี้นะครับจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็ป้องกันภาวะ sarcopenia หรือว่าภาวะกล้ามเนื้อฝ่อลีบได้ ข้อที่สองครับในไข่แดงเนี่ยถือเป็น good fat ไขมันที่ดี เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะช่วยลดเรื่องไขมันเลวหรือพวก แอล ดี แอล เนี่ยออกไปได้ ข้อที่สามในไข่แดงเนี่ยมีวิตามินพวกวิตามิน B แล้วก็ตัวโคลีน ซึ่งโคลีนเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่ช่วยเรื่องสมองแล้วก็ช่วยเรื่องตับ จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดไขมันพอกตับได้ นี่เฉพาะแค่ไข่นะ ยังมีกาแฟดำอีก ข้อดีของกาแฟดำข้อที่หนึ่งคือ หลายๆคนเนี่ยเคยมีปัญหาเรื่องระบบเผาผลาญที่ไม่ดี หรือว่าระบบเผาผลาญพัง การดื่มกาแฟเนี่ยจะช่วยเรื่องของระบบเผาผลาญเพิ่มเติมได้ดีมากยิ่งขึ้น ข้อที่สองโพลีฟีนอลที่อยู่ในเมล็ดกาแฟเนี่ยครับเป็นสาร antioxidant สารต้านอนุมูลอิสระที่ดีกับร่างกาย
Nice.
แล้วก็หลายคนนะครับที่มีปัญหาเรื่องโรคเรื้อรังเนาะเช่นเบาหวานไขมันความดันครับมื้อเช้าแบบนี้ถ้าทานต่อเนื่องจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดเรื่องโรคเรื้อรังแบบนี้